เอาเทคนิคง่ายๆ วิธีทำให้แขนตั้งแบบนี้ อันนี้เดิม เข้ามาแบบรูดแต่ว่ามันไม่ได้ตั้งแบบนี้นะคะ แต่ลูกค้าบอกว่าเขาชอบให้ไหล่เขาตั้งๆขึ้นแบบนี้ และเวลาใส่มันจะดูสง่า เราก็เลย แขนที่เราตัดออก เราก็เอาตัวเนื้อผ้าเขามาเย็บแบบนี้ เราก็จีบไปเลย มันจะได้แข็งๆ อันนี้คือผ้าเขาเองนะคะ สีจะได้ไม่ตกใส่กัน ถ้าเราเอาผ้าอย่างอื่นมาทำ อันเนี้ยเสร็จแล้วเราก็เย็บติดเข้าไปอย่างนี้เลยค่ะ เย็บติดให้ตัวเนี้ยอยู่ฝั่งแขน ให้ตัวระบายเนี่ยค่ะ อยู่ฝั่งแขน หลังจากนั้นพอเราติดเข้าไปแล้ว เวลาที่ใส่ให้เราพับตะเข็บเนี่ยออกไปด้านนอก คือออกไปจากตัวเรา คือให้มันไปอยู่ฝั่งแขน เนี่ยเวลาที่เราใส่ ถ้าเราเคลียร์ตะเข็บที่เราใส่เนี่ย ให้มันไปอยู่ฝั่งแขนอะแขนเขาก็จะพองแบบเนี้ยเขาก็จะดีดขึ้นมาแบบเนี้ย สวยๆ ตั้งไหมคะ อันนี้สองข้างเลยค่ะ เขาก็จะตั้งแบบนี้เลย ออกมาสวยๆแบบนี้ ตามที่ลูกค้าต้องการ เสร็จแล้วหนึ่งตัวค่ะ อันนี้คือเทคนิคเนาะ เป็นแบบง่ายๆ อยากให้แขนเสื้อตั้งขึ้นแบบเนี้ย จะดูเด่นมากเลย ตามนี้เลยนะคะ เป็นเทคนิคง่ายๆที่ช่างเอามาให้ค่ะ